สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับนาย CrankyKung นะครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Hon นะฮะ นะครับผมเล่นตัวอะไรดีครับวันนี้ เล่นตัวอะไรดีครับปัญหาคือ จะเล่นตัวเฮียอะไรครับ นั่นแหละปัญหานะฮะ ตัวอะไรดีวะ เนี่ยแบนโอ้โหอันนี้สุ่มแบนบอกว่า แบนกวนตีนมากเลยครับ เล่นตัวอะไรดีครับผม ดีโวเลอร์ที่หน้าพี่ ตัวนี้ดีไหม นั่นไง โอ้ตัวมัน3 strength ครับ ตาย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  ตัวเชี่ยอะไรดีฮะ อยากเล่นตัวนี้ครับ นี่ครับผมดูกัน เล่นตัวอะไรดีวะ ให้ตาย ให้ตายนะฉันไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้ว ฉันอยากเล่นตัวที่ฉันอยากเล่นนะ ตัวนี้แม่งเลย
Aluna.
พาราไซเอามาหาพี่เหรอครับไอสัตว์ชิบหายแล้วโอ้โมนาดก็มี โอ้ทีมผมครับไม่น่าจะรอดครับตานี้ว้าว โอเคครับผมอัพท่าลาดไว้ก่อนนะอันดับแรกนะฮะ
Of course.
โอเคไปลุยกันเลยดีกว่า
Yes! For the earth! Well, that will do.
เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
Indeed. For the earth! Indeed.
ทีมผมนะครับก็มีโมนาพาราไซเพสเน945 Aluna โซ สวิตโซเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ
Of course.
อ่านจนเพี้ยนไปหมดแล้ว
Yes! For the earth!
ทีมเขาก็มีไพโรแมนเซอร์มีแฮมเมอร์นะมีสวิตเบดแล้วก็มี
Indeed.
เอ้ยเฮียลืมบอกของครับมีดีโวเลอร์ฮะแล้วก็ไพเปิลนะฮะเดี๋ยวผมลืมบอกของออกของก่อนนะ อย่าเพิ่งบวกกันนะจ๊ะ
There may be countless planets out there.
ไปอ่ะพี่เหรอครับ
This one is home.
ได้ของอ่ะตีคลิปก็อ้วนแหละ
Indeed.
ยังไงยังไง
Of course. Ha! You ready for a whooping?
กระทืบมันครับ โอ้ชิบหายแล้ว no หยุดซะไอสัตว์เอาเงือบขึ้นเงือบบายจ้า
Universe is in harmony and conflict.
Yes. Ha! You ready for a whooping?
อุ้ยมีตัวคนแม่ง
For the earth!
กำโทษ บายบายกำโทษ นะครับผม
Yes.
เอาของ <laughs> กำโทษ
In
เกตเวย์
the legacy of the old earth lives on.
I am Aruna Aruna Fatuna
Of course.
นะฮะ
Indeed. Those who threaten the earth must be destroyed.
นะครับผมก็จะปาเรื่อยๆนะฮะแบบดิจิตอลอ่ะหมั่นไส้
Of course.
ในความหมั่นไส้ทั้งหมดที่มี
Indeed. For the earth!
Come back ไอสัตว์กระทืบกระทืบเอากูได้อีกแล้วกูได้ไงวะเนี่ย โอ้
Yes.
ได้ที่หน้าพี่เยี่ยม
Well, that will do. Ha!
เดี๋ยวมา ในเขตรัศมีได้ไหมเอ้าอย่างนี้
You ready for a whooping? Of course.
ตันคีป
Those who threaten the earth must be destroyed.
ไม่กูปะ กูวิ่งเอวิ่งเอ เอตาย เอวิ่งเอตายเบย
The moon
คราวนี้
only the faster I am, the faster I can get to them.
มานาเยอะชอบ ชอบ
That will do.
ถ้าใครสดเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอแม่งเอวิ่งไม่ทันกำเบย
Indeed.
หมั่นไส้สักทีสักทีดิสัก ที
That will do.
ยืนสดแบบ
Yes.
digital gateway
There's no running away.
ตายสัตว์
For the earth!
ล็อกที่ไอ้สัตว์
Your end comes. Indeed.
เอามานาไปพวกนาย
There's no running away.
แบบลด damage ลงด้วยนะครับผมอยู่
Of course.
ดูข้างหลังอะแบบ ตามนั้นนะครับตายห่าไป
Yes. Those who threaten the earth must be destroyed.
อู้แหลกอย่างสัตว์ อู้ชิบหายไม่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  หลายทีแล้ว
Yes.
เอ้ยเอ้ยสดสดสดเหรอ สดเหรอสดเหรอ
For the earth! Ha! You ready for a whooping? I will set things right.
ไอสัตว์ไม่ได้ เอามาจากไหนเนาะมาเอ้าไปสู้กับพี่อ่ะพี่เยอะพวกพี่เยอะ มานามานามานา
For the earth!
ตูม เดจิตพ้อง ตายสิจ๊ะบายอุ้ยเก็บสองเงือบเลยมึงเงือบเลย
End come.
Holy shit
You will be defeated.
นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้ เล่นกับหมู
That will do. Those who threaten the earth.
เวทไม่ได้กูได้อย่าทำอย่างนี้ เฮ้ยเฮีย
Yes.
เพื่อน กำช่วยไม่ได้โทษ
Indeed.
นะฮะ ออกเลยต่อดีคุณหลอกดาวกำแหลก เปลี่ยน frame rate แม่งแหลกเลย
Indeed.
อะไร
Well, that will do.
บ๊ายบาย สัตว์ตายกับมึงไอ้เหี้ยไม่ตายไอ้เหี้ย เก็บหมดเก็บหมด
Your end comes.
มายิงอุ้ยเหี้ยเหี้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเข้าไว้ก่อน
Yes.
เอาทำตัวแบบนี้ระวังโดนดี
For the earth.
เดี๋ยวผมออกอันนี้ก่อนครับ ชิวเบเกอร์ เฮ้ยขั้นสองได้ละ อ้าวขั้นสองไม่ได้แม่งต้องซื้อไอ้นี่ก่อน เอา
Maybe.
บวกกันไหมอะนะ เฮ้ยเอานกกลับไปเอานกกลับไปเอานกกลับไป
Cosmic ocean.
ไม่ยากไม่ยาก
Indeed.
เอื้อไม่โดนไอ้ห่าไอ้ห่าเอ้ยตัว ปลอมสัตว์
You ready for a whipping?
ลง skill ซะเต็มที่พี่เอ้ย
For the earth.
ไม่เอา mana ครับ
Indeed.
เติม mana หาพี่
Yes.
เอา ไอ้สลัดไอ้ ตายสิมึงเอาเงือบเงือบแดก
Of course.
เงือบแดกมึงกูได้ไอ้กาก
For the earth.
ไอ้เหี้ยตัวปลอมกูก็นึกว่าตัวจริงอาชีพหายละคือลาก่อนโลกแหมเย็ดไม่ตายเย็ดโด
I am
โอ้เพื่อนช่วยอะยิงก็ตาย
destroyed.
กับ ไม่ต้องตายอ่ะเซ็งอ่ะ ออกชิลเบเกอร์สองคันเลยทีเดียวนะมา
The legacy of the old earth lives on. For the earth.
เพื่อนอกกันเลยทีเดียว ทีเดียวที่หน้า พี่ไอ้เหี้ยอย่า
Your end comes.
มึงอย่า พึ่งไอ้เหี้ยแหลกมันแหลกอะไรตอนนี้โอ้โหโอ้โห no
Yes.
ลาก่อน no ตัวใกล้ตาย
Stars are so beautiful.
ว่าวอะเต็มเต็มอะลูกนี้ว่าวเต็ม
There's no running away.
ว่าวที่หน้า
For the earth! Your end comes.
ตูม หัวแหก เงือบเลยมึง ทีมผมไม่ค่อยมีสเตนนะไม่ค่อยมีตัว เปิดอะไรเสียเปรียบสัตว์อะจังหวะนี้
There's no running away. Yes!
นะครับ
Earth!
นะฮะอุ้ย อาจจะ มึงอย่าเพิ่ง ไปอย่าเพิ่ง
Those who threaten the earth must be destroyed.
ไปไหน แม่งเอ้ยโอ้โห กูช่วยไม่ได้
You.
ตีแม่งตีแม่งฉีดไอสัตว์ฉีดว่าจะฉีด โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันกูอีกมึงไม่พอใช่ไหม
Yes.
ได้ มึงไม่เอามึงจะเอาศอกอีกใช่ไหมฮะโอ้โหไอ้เหี้ยกูยอมถ้างี้ ต้องจะตามขนาดนี้นะกูยอมก็ได้ครับโอ้โหโอ้โห
For the earth!
โอ้เย
Ha!
โอ้เย
You ready for a whipping?
กูเกลียดเดโวแม่งเลือกคีไป
That will do. For the earth!
โอเคครับมาแล้วเมื่อกี้ ตายกันเป็นข โยงฮะ
There may be countless planets out there.
ทีมแม่งสู้ไม่ได้อะ ไม่ทำไงได้
This one is home.
อะออกเลทแม่งเลยอะนะออกนี่ครับหาคอนเดตไอ้นวล ต้องนูอะจังหวะนี้แม่งชักรัวๆแบบเพเบิลชักรัวๆ
Yes! You will be defeated!
รอบิงไงโอ้โหบิงเพอสิมึงไอสัตว์ บิงที่หน้าพี่เดี๋ยว
Of course.
หาจังหวะไม่เอาไม่ปาอย่าเพิ่ง
Yes! Your end comes.
เติมเลือดหาโอ้โห ไอสัตว์ ไอสองกูไปทำกับฉันอย่างนี้ เดี๋ยวมึงเงิบครับเดโวเดี๋ยวมึงเงิบเดี๋ยวมึงเงิบ
The moon is only the beginning of what is out there.
เงิบเด โว เดี๋ยวมึงเงิบ
ระวัง Of course.
กูป่าสมโอ้ยเหี้ยเกือบโดน
Indeed.
เกือบโดนนิดเดียวเอง ป่าใหม่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ
You will have to wait.
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
No running away.
ไม่โดนเหมือนเดิมไอ้สัตว์เอ้ย
Indeed.
วิทเบตมาหาพี่มึงเหรอ
That will do.
โอ้ถ้ามึงจะเอากัน ขนาดนี้ไอ้สัตว์
There's no running away.
โอ้โห Holy shit
You will be defeated.
ไอ้เหี้ย
There's no running away. Yes. Those who threaten the earth must be destroyed. Of course.
ไอสัตว์เงิบ เงิบ เงิบเลยเงิบดิหนายแม่งไอสัตว์
Yes, those who threaten the earth must be destroyed.
กำ ข้อโชว์ฟอร์ม
There's no running away.
ตีหาพี่มึงเหรอครับโอ้ตัวนี้ตัวจริงฮะไม่โดนไอสัตว์
For the earth!
นะกำโทษไม่ต้องหยาบโอ้โหเบเบ้ ไอเฮียหยุดการกระทำของมึงได้แล้วหยุดการกระทำของมึงไอสัตว์หลายทีแล้วมึงอ่ะโอ้โหเฮีย เฮียเบเบ้ no no
Fabulous! Gotcha! Homicidal! It's a three-way!
ไอสัตว์รีเวลเต็มไปหมดเลยนะฉันโดนหลายรอบแล้วเข้าใจดี
Stars are so beautiful at night.
ฉันเข้าใจดี
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
อ้าวระวังเดี๋ยวหน้าสั่นเดี๋ยวหน้าสั่นไอ้สัตว์แม่งหลบได้ หลบหาพี่
Threaten the earth must be destroyed.
หลบหาพี่หลบหาพี่
There's no running away.
ตี สัตว์จะสับพี่
Those who threaten the earth must be destroyed.
โอ้ตายไปจ้ะ
There's no running away. That will do.
เพื่อบายบาย
Yes.
ช่วยไม่ได้โอ้โหมาจากไหนน่ะ อ้อไอสัตว์หลบได้
Give up already.
เวงเอเวงเอเวงเย็ดรอดโหสัตว์โอ้โห กูขอโทษที่กูบอกว่ารอดเอือสแม็กดาวแม่งเลยครับมันมือสักทีไอ้สัตว์เทนูละ เดี๋ยวเงิบเดี๋ยวเงิบ
The moon is only the beginning of what is left.
เอ้นู แล้ วเดี๋ยวรู้ เลยว่าเป็นยังไง
Yes!
มันซับชัดๆ
You will be defeated.
โอ้เชียด เวงเอเวง
Indeed.
Give up already.
โอ้เอวิ่งไปนะ ไอ สัตว์หมั่นไส้
There's no running away.
มึงหยุดได้แล้วไอสัตว์อย่าทำกูเลยกูขอโทษ No
Of course.
Piece of cake.
ตามมาหาพี่
Too easy.
For the earth!
นี่ครับกำลังแรง
For the earth!
You just got got.
You will be defeated.
กูได้ นะฮะ ที่หน้าพี่ล่าหาพี่
Not escape this time.
Yes.
เอื้อเอื้อเอื้อ เอื้อ สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยใจเย็นอย่าทำกูอย่าทำกู ไม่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 มึงหยุดการกระทำของมึงได้ละไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย ไม่มีตัวทึกเยอะแบบแม่ง อะไรวะเนี่ย
Of course. That will do.
เงิบเลย เงิบเลยเงิบแบบเงิบเลยเข้าใจว่าคำพูดที่กั้นออกมาจากปากผม
Of course. Those who threaten the earth must be destroyed.
ตีคี แม่งเลยครับ แต่ไม่กระบิงมาผมรู้อะผมรู้ ปั่นหาพี่โอ้โหไอ้เฮียนี่แหละแสบจริงแสบแสบหาพี่
No running away.
ไอ้สัตว์ไปทีละ พระเจ้า ไอ้นี่แหละตัวแสบตัวแสบ ไม่วิ่ง วิ่งเร็ว
Indeed.
อย่าทำเสียงได้ไหมอย่าทำเสียงได้ไหม
Come.
กากแบบดิจิตอลอะครับเข้าใจป่ะ
You will be defeated. Indeed. Your end comes.
ป่าไม่ตายไอ้เหี้ย no
Not escape this time.
You ready for a weapon?
โหดปะล่ะ
That will do.
มีคำยงคำหยาบ เบบี้เบบี้ บายบาย
Well, that will do.
เบบี้ เย่เย่ ได้แล้วฮะคอนเบตอะ
Yes!
มึงจะตีป้อมได้ไหม โอ้ชาร์จอัดหน้าอย่างนั้นไอสัตว์ใครจะให้มึงชาร์จวะไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยโอ้ยเหี้ยโอ้โหแรงจริงครับนะ
เมือกย้อย อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
For the earth!
โอ้มีจงมีดิฟแป๊บ
You will have to wait.
นึง กูเคลียร์กับมึง ก่อน
Well, that will do.
เลดแล้วเป็นไง
โถ่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
เพื่อ
Yes, I am.
กลัวแบบแม่งมารัวๆจะ
Of course. You will be defeated
เยี่ยมสิ่งที่คัดไอสัตว์อย่า
for the earth. There's no running away.
โอ้โห แจ็คพอตจ้า ดูดละเอื้อ
Of course. ระวัง You will have to wait.
ไอสัตว์หลายทีละ no ไอคลิปเฮียไอคลิปเป้า
Well, that will do.
ล็อกลบ แบบดิจิตอลเลยนะ digital gateway รู้จักว่าไอสัตว์ทำอะไรกับกูไว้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  อีกคือ
ตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
สัตว์เงือบ มาตรงนี้ใช่ไหมครับ มาตรงนี้นะฮะกำลังเดินมา แม่งอยู่นู่นนี่หว่า
โถ่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ทำอย่าตีป้อมมันไม่ดีเข้าใจไหม
Of the cosmic ocean. Those who threaten the earth must be destroyed.
โอ้โหล้างไม่ดีอีกแล้วไอสัตว์หลายทีแล้วมึงหยุดหยุด เหนื่อยใจจริง
Indeed.
โอ้ว่าจะไปหลอยป้อมอโดย เงือบไม่เงือบ
Give up already.
Of course.
เราก็บุกมาแล้วจังหวะนี้มาตัวแทงแม่งไม่ยืนหน้าอุ้ยเกือบสัตว์
You will be defeated.
Not escape this time. Piece of cake, too easy.
ไม่ เอื้อน้อง ตัวมันหนาจริงไงยอมนะตายไม่ไหว ได้ เอื้อเอื้อเอื้อ ไปให้ทรมานกว่าเดิมไปดิ โอ้
โอ้ยทีมกาก
ย
แก๊งนรกชนะ
โอเคครับผม เราค้างกันเลยทีเดียว ยังไม่ทันจะเล่นเลย นั่นไงมีการโอดโออดอ้างกันแล้วครับผมจังหวะนี้ นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบเลยนะฮะบายครับวันนี้